สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของสถานีแบบวุดวุดครับ วันนี้ครับเราก็จะมานำเสนอเรื่องราวของข่าวบันเทิง วันนี้มีข่าวซีรีส์ไทยเรื่องใหม่ที่เพิ่งปล่อยบน Netflix และกำลังเป็นที่พูดถึงกันหนักในโลกออนไลน์ครับ ว่าแต่เรื่องอะไรกันบ้างมากันเลยครับ วันนี้ข่าวที่มาแรงที่สุดก็คือเขาชุมทองคะนองชุมโจร ซีรีส์ไทยเปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมบน Netflix ที่โดดเด่นด้วยพล็อตปล้นในยุคหลังสงคราม โดยมีตัวละครส่งผลความตื่นเต้นและดราม่าตลอดเรื่อง จุดเด่นคือการผสมผสานหลายแนวเข้าด้วยกัน ได้แก่ ธีมท้าทายหลังสงคราม ปล้น เนื้อเรื่องดุเด็ดเผ็ดมัน และกลิ่นอายแฟนตาซี เนื้อเรื่องเข้มข้นหลายชั้น ทำให้แฟนซีรีส์รอคอยกันว่าเขาชุมทองคะนองชุมโจรจะนำเสนออะไรที่มากกว่าซีรีส์ไทยเรื่องอื่นๆ และกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงในโซเชียลทันทีหลังออกฉายไม่กี่วัน เขาชุมทองคะนองชุมโจร คือซีรีส์ไทยเรื่องใหม่ที่ควรลองดูกันอย่างยิ่งในเดือนนี้ด้วยเนื้อเรื่องแน่นมาพร้อม detail เรื่องราวหลังสงครามที่เข้มข้น ใครชอบแนวดราม่าพร้อมบรรยากาศย้อนยุคปักหมุดกันไว้ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องสถานีแบบวุดวุดครับ แล้วเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ